เอาครับคลิปนี้เราก็เอาผานมา ลองให้ลูกค้าดูนะครับ ผานยกร่อง เดี๋ยวเราลองดูก่อนครับแบบเต็ง <laughs> อีกครั้งหนึ่ง ก็เป็นสวนมันนะครับ อันนี้เราเอาขนาดปรับ เท่า ตัวรถนะครับผาน เฮ้ย มาไฟเลยนะนี่ ฮะ เขาคักแทงกับบ้าน ก็นี่นะครับ ก็ มือมาเนาะ นี่ครับร่อง ก็อันนี้เอาเท่าตัวรถนะครับ ก็ความกว้างของตัวโครงผานนั้น 120 นะครับ เมตร 20 เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ อันนี้แบบไม่มีคัดท้ายนะครับ ก็มันจะต้องยกช่วย <laughs> นิดนึงนั่นแหละ แต่มันก็ได้อยู่ครับ เดี๋ยวให้ไม่รู้ว่ามองออกไหมครับร่องเนี่ย อันนี้มันพรวนแค่นิดเดียวนะครับ ที่เอาผานหัวหมูมาลองไถ ก็เลื่อนร่องเล็กร่องใหญ่ได้ครับ อันนี้ลูกค้าไปยกร่องปลูกแตงกวาครับ ถ้าปลูกมันก็พอได้ครับ ถ้าเราไม่เอาร่องใหญ่ ถ้าเอาร่องใหญ่กลัวมันสาดดินไม่ถึงกันนะครับ ตรงกลางนะครับ ถ้าร่องเท่าตัวรถก็พอได้อยู่ครับ แต่มันดูเล็กไปนิดหนึ่ง นี่นะครับ แล้วก็เราก็เตรียมส่งครับ ทีนี้ทำสี เอาครับ ก็โอเคเนาะครับเนาะ แต่ทำไมคลิปมันสั้นจังเลย <laughs> 5 นาทีเอง <laughs> ก็อันนี้เป็นลูกค้าจากภาคใต้นะครับ ส่วนราคาก็ผมยังไม่รู้นะครับว่าราคาค่าส่งเท่าไหร่ ยังไม่แน่นอน เดี๋ยวแจ้งอีกทีนะครับ เดี๋ยวรอส่งตัวนี้ไปก่อน ก็เห็นหลายคนบอกว่าสนใจอยู่ครับ 3-4 คนก็เห็นมาคอมเมนต์นะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่ายังไงนะครับ อันนี้ก็เป็นสวนมัน อันนี้มาไถทิ้งนะครับ พอดีมันต่ำแล้วมันน้ำมันท่วมครับ ตอนที่ฝนตก ก็เลยได้ที่ลองให้ดูพอดีครับ แต่อันนี้ลูกค้าบอกว่าเอาไปยกร่องปลูกแตงครับ ก็เลยพอได้ แต่ยกมันก็ได้เท่านี้แหละครับ ดินร่องมันก็เล็กนิดนึง แต่สำหรับคนไม่เอาร่องใหญ่มันก็โอเคอยู่ครับ มันก็ประมาณ เท่าไหร่หรอก50เมตรเนาะโอ้50เซน เนาะ เดี๋ยวให้ดูอีกทีนะครับ เดี๋ยวก็ปิดคลิปครับ ก็ ส่วนตัวนี้ก็เป็นอันนี้ให้เล่นได้ครับไว้ลูกค้าปรับองศา เลี้ยวผ่านได้ครับก็ไปไถดูแล้วก็ค่อยเลี้ยว ตามเรื่อยๆครับ อันนี้ก็แนะนำลูกค้าที่จะเอาไปนะครับ พอดีผมไม่ได้ส่งคลิปไปในแชทส่วนตัวนะครับ เพราะว่ามันส่งไปไม่ได้ครับคลิปผมโทรศัพท์มือถือมัน ห้างนะครับ <laughs> ก็เดี๋ยวจะให้เขามาดูใน YouTube เอาครับ ก็ ตัวนี้ก็ไว้เลื่อนปรับได้ ก็เราก็พยายามมองดูผานให้มันเฉียงเท่าๆกันนะครับ เราไม่ต้องไปดูตัวนี้นะครับเพราะว่า <laughs> ไม่ต้องว่าให้มันตรงได้ฉากหรอกครับดูที่ตัวผานตัวนี้เอา เดี๋ยวให้ดูร่องอีกทีครับ นี่มันก็จะเล็กกว่านิดนึงประมาณ 60-70 เซนนะครับ ระหว่างต้นมัน ก็เดี๋ยวไปทำสีครับ แล้วก็ ของผมไม่มีคัดท้ายแต่ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจอยากได้คัดท้ายด้วยก็สั่งได้ครับแต่ก็เพิ่มเงินอีกนะครับ ถ้าทำทั้งสองข้าง ถ้าทำมีคัดท้ายเราไม่ต้องยกช่วยมากครับ แต่มันก็จะเปลืองงบเยอะ อีกอย่างหนักด้วยครับแค่นี้ก็หนักพอแหงแล้วครับ โอเคครับปิดคลิปได้